สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันกับช่องนี้ของมิกกี้นะ ช่องนี้จะรีวิวเป็นรถ Fortuner รถ พี พี วี รถ เอ็ม พี วี รถขนาดใหญ่นะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์เนาะวันนี้เรามาเจอกันกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่คือ Fortuner นะคะ เป็นของปีที่จดปี สิบเจ็ด นะอ่าเป็นตัว สองจุดแปด วี นะคะ โฟร์ wheel drive เดี๋ยวเรามารีวิวให้พี่ๆดูกันคร่าวๆเลยค่ะว่าภายในห้องผู้โดยสารกับเครื่องยนต์การใช้งานเนี่ยสภาพมือสองสวยๆแบบเนี้ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เหมือนพี่ๆมาเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะ ตามกันเข้ามาเลยค่ะ อ่า เริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้ก็เป็นสไตล์ Fortuner เลยเนาะ สวยๆแบบนี้คิ้วโครเมียมนะคะ ใหญ่ๆ เท่ๆแบบนี้เลยสามเส้น ให้ความแบบดุดันนะ ร้อนแรงอ่าด้วยโลโก้นี่นะคะ Toyota ใหญ่ๆมาแบบนี้เลย ส่วนไฟนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะ เป็น daytime เสร็จแล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วสวยๆ แบบนี้เลย โคมใสๆเลยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวอย่างนี้เลยนะอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ bi-beam เนาะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะอ่าให้มาสวยๆ แบบนี้เลย แล้วส่วนไฟตัดหมอกจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ทุกทุกอันนะ โคมไฟหน้าเนี่ยทั้งสองข้างจากที่มิกกี้สังเกตมานะคะ จะคมๆ สวยๆ ใสๆ เลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยของน้ำน้ำเข้าอะไรอย่างนี้ ยังสภาพสมบูรณ์อยู่ค่ะ อ่าลองมาให้ดูกันข้างนี้บ้างมาให้ดูกันด้านนี้บ้างนะคะ นี่ สวยๆ คมๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไฟนี่นะคะจะเป็นไฟเทคโนโลยีใหม่นะ bi-beam ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ เวลาเจอ รถสวนทางมาเนี่ยแล้วเราเปิดไฟไฟสูงสำหรับคนที่ชอบขับต่างจังหวัดทางไกลๆนะ เราไม่ต้องเมื่อยมือเลยในการปรับไฟไปมาเนาะอันนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาค่ะ ช่วยให้ขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น อ่าถัดมาด้านข้างนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้ สังเกตได้ด้วยตาตัวเองเลยค่ะพี่ๆ เส้นสันยังคมเนียนอยู่นะคะ ไม่มีรอยคดงอ ไม่มีรอยขีดอะไรเลยนะ ผิวยังเนียนๆเรียบๆสวยๆแบบนี้เลย ไม่ต้องไปบำรุงรักษาอะไรมากด้วยด้วยสีตัวนี้นะ สีเท่ช่วงนี้เขาฮิตสีเทากันด้วยนะคะอ่าถ้าใครได้คันนี้ไปเนี่ย ดีแน่นอน ส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้ว ตัวเดิมนี่ติดมาให้เลย เป็นของแท้คิ้วกันสาดจาก Fortuner เนาะจากทาง Toyota เอง ส่วนด้ามจับประตูนะคะ ถัดมาเลยค่ะ จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยทั้งสี่บานค่ะ ให้ดูกันนิดนึงนะคะ สักนิดนึงตรงนี้ตรงกระจกนะ จะเห็นเลยว่าเป็นกระจกแท้ของเดิมจากโตโยต้าแน่นอน เพราะว่ามีสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าอย่างนี้ ให้เห็นทุกบานเลยนะคะ อันนี้ confirm ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางนี้ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะคะ ก็ยังไม่มีรอย scratch อะไรนะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ ให้ดูล้อแม็กกันต่อเลยดีกว่าค่ะนี่ ล้อแม็กเนี่ยนะคะ จะได้ยางของมิชลินไปนะ เป็นยางปี สิบเก้า แต่ดอกยางยังลึกๆอย่างนี้อยู่เลย ใช้งานกันไปได้อีกยาวๆค่ะ ส่วนล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กแบบอลอยนะ ขอบ สิบแปด ค่ะ อ่า ไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะ ส่วนดูข้างในนะคะ โครงสร้างขอบซุ้มล้อต่างๆนะคะ ยังสวยสะอาดอยู่เลยนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยน ไม่ได้มีการทำหรือเปลี่ยนอะไรอะไรมาเลยนะ ของเดิมแน่นอนค่ะ อ่า ถัดมากันด้านหลังบ้างค่ะ ไฟด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะ เรียงเส้นมาอย่างนี้เลยตัวรถ ถัดมาตัวฝาท้ายเลยนะ อ่า สัญลักษณ์โลโก้ สองจุดแปด วี ตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้นะ ข้างบนสวยๆอย่างนี้เลย เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนกระจกนะคะ จะเป็นกระจกไล่ฝ้า พี่ๆไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ เวลาขับรถอุณหภูมิภายนอกภายในต่างกันตัวนี้ติดกระจกไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ นี่เส้นสายโครเมียมสัญลักษณ์โลโก้ Fortuner ก็มาแบบนี้สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel drive นะคะ อ่า ขับสี่นะ มาต่อกันเลยค่ะ ค่อยๆไล่เส้นมาดูนะคะ เนี่ยผิวยังเนียนใสกริบอยู่เลย สวยๆเนียนๆอย่างนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ต่อไปเรามาดูกันข้างในบ้างดีกว่าค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารเริ่มจากฝั่งคนขับเลยนะ รีโมทตัวนี้นะคะ จะเป็นรีโมทแบบนี้นะ Smart Entry นะ อ่า อันนี้ล็อกขออภัยค่ะ เปิดให้ดูกันแล้วนี่ จะได้มาเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ไม่ได้เป็นปุ่มกุญแจเสียบแล้วเนาะตัวนี้ อ่า แล้วก็ถัดมาที่แผงประตูด้านข้างบ้างค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้ ดำจากประตูข้างในก็เป็นโครเมียมนะคะ บุมาด้วยวัสดุนุ่มนะ เป็นหนังนุ่มอย่างนี้ สีส้มๆ อมน้ำตาลแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ภายห้องภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยดูกว้างขวางยิ่งขึ้นนะ สำหรับคนที่ต้องการความสีสบายสะอาดตาจะได้ดูกว้างขึ้น ไม่ไม่ถือเป็นสีดำก็แล้วแต่คนชอบนะ ะกลับมาที่แผงประตูกันบ้างค่ะ แผงประตูตรงนี้นะคะ จะมีเป็นกระจกไฟฟ้าให้ทั้งสี่บาน แล้วก็ปรับ All Auto นะคะ คือปรับอัตโนมัติได้ทั้งสี่บานเลย แล้วก็ถัดมาด้วย central lock นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วส่วนปุ่มปรับกระจกข้างเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทางซ้ายขวาเลย ตัวนี้เป็นกระจกพับอัตโนมัตินะคะ เป็นพับไฟฟ้านะคะ โอเค ค่ะ ส่วนดูตัวด้านในกันบ้างค่ะ มาให้ดูกันใกล้ๆเบาะที่พี่ๆเห็นไปนะคะ เบาะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะปุ่มปรับอยู่ตรงนี้เลย ยังใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ ไม่มีการเสียหายสึกหรอนะ ของเรารับประกันอยู่แล้ว พี่ๆได้ของคุณภาพดีไปแน่นอนค่ะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้ด้วย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้พี่ๆดูนะ อ่า อ่ามาสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันแล้ว นี่นะคะ ปุ่มพวงมาลัยฟังก์ชันเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดต่างๆนะคะ เพิ่ม volume เพิ่ม volume ลดเสียงนะคะ โทรวางแล้วก็ฝั่งนี้ก็ปรับโหมดต่างๆ เกี่ยวกับหน้าเรือนไมล์นะคะ เพราะว่าหน้าเรือนไมล์เนี่ยเป็นอนาล็อกแล้วตรงกลางเป็นดิจิตอลเนาะ สำหรับปรับโหมดต่างๆนี้ อ่าตอนนี้ประตูเปิดอยู่นะคะอ่ะนี่ เราเลื่อนดูได้ว่าระยะทาง trip A trip B เท่าไหร่ คำนวณน้ำมันคร่าวๆว่า มีน้ำมันเท่านี้เราจะวิ่งไปได้อีกกี่โล ตัวนี้ก็มีเทคโนโลยีตัวนี้มาให้นะคะ แล้วก็มีเป็นปุ่ม Paddle Shift มาให้ด้วยนะ นอกจากจะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้ ขับสนุกสะดวกสบายยิ่งขึ้นเผื่อใครขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้เนาะ เกียร์ก็ให้มาเป็นแบบเจ็ด สปีด หก speed เกียร์ให้มาเป็นแบบหก speed นะคะ แบบขั้นบันไดแบบนี้นะ อ่า แล้วก็มีปุ่มโหมด Eco นะคะ แล้วก็ปุ่ม Power สำหรับคนที่รักความแรงยิ่งขึ้นนะ ก็ใช้ใช้สองโหมดนี้ได้แล้วแต่เนาะว่าเราจะใช้งานแบบไหน อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า ให้ดู detail ดีไซน์ข้างในนิดนึงนะ ขอบกรอบหน้ากากตรงนี้นะ กรอบหน้ากากของตัวเกียร์ตรงนี้นะคะ จะกรุให้มาเป็นลายไม้สีดำๆแบบนี้นะ ดูไม่ไม่โบราณเกินไปไม่เทอะทะเกินไปสำหรับคนที่ชอบลายไม้แต่อยากได้ความสปอร์ต ความดุดันยิ่งขึ้นนะ โอเค อันนี้ดีไซน์ก็มาให้สวยๆเลยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ แบบ เจ็ด นิ้วนะ ให้มาเป็นแบบนี้เลย อ่ะ นี่พี่ๆเปลี่ยน เอฟ เอ็ม Audio เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีระบบ Navigator นำทางมาให้ด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะอ่า เมนูต่างๆ ปรับได้ touch screen ได้เลยค่ะ ส่วนช่องปรับแอร์นะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นแอร์ auto นะคะ มาให้อย่างนี้ แล้วก็มีปุ่มปัดพัดลมต่างๆ โหมดต่างๆนะคะ ตัวชาร์จไฟให้ปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์มาแล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็มีโหมดปรับ ป้องกันรถลื่นไถลนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนนี้เป็นที่วางแก้วนะคะ ถ้าใครแบบอยากได้สบายตาเรียบๆยิ่งขึ้นเก็บของให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้นแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ได้เนาะ ถ้าต้องการใช้งานอ่ะ เราก็เปิดมาแค่นี้ค่ะ ให้มากับช่องเก็บของนะ ก็เยอะจุใจอยู่นะ ให้มาไม่น้อยเลย ส่วนตรงนี้นะคะ หน้าคอนโซลรถนะ อ่าให้ดูคร่าวๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นวัสดุหนังบุนุ่มนะ แล้วก็ซ่อนช่องช่องเก็บของไว้ตรงนี้ด้วย อ่าไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะเห็นหรือเปล่านะคะอ่ะ โอเค มีหนึ่งแล้วนะ มีสองด้วยอยู่ตรงนี้ อ่า ที่เก็บของจุใจมากเลย ลำโพงนะคะ ให้เป็นลำโพงมา เจ บี แอล เจ็ดตำแหน่งใช่ไหม ลำโพงนะคะลำโพงตัวนี้นะ ให้มาเป็นลำโพง เจ บี แอล นะคะ เสียงแน่นๆตึ๊บๆอย่างนี้ ให้ไปเลยเจ็ดตำแหน่งค่ะ ส่วนกระจกนะคะ จะกระจกมองหลังจะเป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะ ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟหลังส่องส่องหน้าแล้วขับไม่สบายตานี่หายห่วงตรงเรื่องนั้นไปเลยค่ะ อ่าที่เก็บช่องใส่แว่นนะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้นะ จะเป็นไฟสีขาว แอล อี ดี แบบนี้นะคะอ่าให้ง่ายยิ่งขึ้นนะในการส่องของหรือว่าสำหรับคุณผู้หญิงด้านข้างเนาะที่อยากแต่งหน้ากระจกก็มีมาให้นะคะ ทั้งข้างฝั่งคนขับแล้วก็คนขับนะ เราไปดูกันในส่วนต่อไปดีกว่าค่ะ ห้องผู้โดยสารหลังเลยเนาะตามมาเลยค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนนะ แล้วห้องผู้โดยสารหลังนะคะ ก็เป็นเบาะสีเดียวกันเลย เป็นสีส้มอมน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะ สีนี้ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ จากที่รีวิว Fortuner มาที่ตัวถังข้างนอกเนี่ยเป็นสีเทาดำเนาะ รถเราเพิ่งเข้ามา ไม่กี่คันส่วนใหญ่จะเป็นสีดำสีเทาสีบรอนซ์สีขาว นี่เพิ่งเห็นเทาดำนะคะ เลยรีบจับมาให้พี่ๆเห็นเลยรีบจับมาให้พี่ๆรีวิวให้ดูเลยค่ะ อ่า ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ตรงเบาะปรับตรงนี้นะ มีระบบ ไอ โอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ สำหรับ ล็อกเบาะเด็กเนาะคาร์ซีทได้สองตำแหน่งเลยนะ ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ ห้องผู้โดยสารเนี่ยจะมีเบาะทั้งหมดนะคะสามแถว แถวหน้าก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นปรับมือนะคะ โอเค แต่อันนี้ฝั่งเนี้ยผู้โดยสารตอนกลางนี้เราพับได้สี่สิบ หกสิบนะคะอ่า เดี๋ยวลองปรับให้ดูอ่าและที่สำคัญปรับได้สองระดับด้วยสำหรับเผื่อคนเนี่ยนั่งนานเมื่อยไม่สบายนะ อันนี้ปรับได้สองระดับนะ อย่างนี้ แล้วก็พับมาทบมาได้อย่างนี้เลยค่ะ อ่า ขึ้นลงสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารแถวที่สามนะคะ เบาะก็กว้างขวางนะ ไม่ได้เล็กนะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอน อ่า รถบ้านอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ สะดวกสบายดีไซน์สวย คันนี้น่า โดนเป็นเจ้าของมากเลยค่ะสำหรับใครนะที่มองหาอยู่ น่าจับจองมากเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหลังบ้างดีกว่า ตามมาเลยค่ะพี่ๆ เปิดอัตโนมัติแบบนี้เลย ด้านท้ายนะคะของ Fortuner คันนี้ พับมาให้เห็นคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆไม่มีผู้โดยสารแถวสามนะ พี่ๆก็สามารถพับปรับเบาะเก็บไปได้อย่างนี้ทำให้ขนของจุใจได้ยิ่งขึ้น ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะเรื่องห้องผู้โดยสารแล้วก็การขนสัมภาระ สบายๆเลยค่ะ Fortuner แต่ถ้ามีคนมาเพิ่มอ่ะเราก็ไม่ต้องห่วงเราก็ปรับเบาะมาเป็นอย่างนี้ได้เลยค่ะ ใช้งานสบายได้หลายฟังก์ชันเลยนะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถบ้านอเนกประสงค์อยู่นะคะ คันนี้ Fortuner คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยใหม่ๆสดๆ แล้วก็เอามาให้พี่ๆดูกันนะ สีเทาดำสวยๆ ผิวเนียนๆ อย่างเงี้ย หาไม่ค่อยได้นะ นี่ก็เพิ่งเข้ามาคันเดียวเลยนะคะ พี่ๆ ใครสนใจเนี่ยต้องรีบจับจองกันนะคะ อ่ามาสรุปคร่าวๆกันในท้ายคลิปกันบ้างค่ะว่า ตัวเนี้ยน่าสนใจยังไงราคาเท่าไหร่ และเรามีดอกเบี้ยโปรโมชั่นอะไรให้พี่ๆดูกันบ้างนะ อ่าก่อนจะไปสรุปกันท้ายคลิปเมื่อกี้ขออภัยนะคะ ลืมให้ดูในห้องเครื่องกันก่อนเนาะเราเข้ามาดูกันในห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตัว Fortuner ตัวนี้นะคะ จะได้เครื่องเป็น สองจุดแปด จี ดี ไปนะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ อาจจะไม่ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ แต่แลกมาด้วยความแรงความเร็วนะ ใครที่รักในความแรง และเป็นรถบ้านอเนกประสงค์ได้ด้วยเนี่ย จัดคันนี้ไปเลยค่ะ แรงสมใจแน่นอนอ่า ส่วนอะไหล่ทุกชิ้นนะคะ ลองดูภายโดยรวมนะคะ ในห้อง ห้องเครื่องนี่นะ ทุกอย่างพี่ๆจะเห็นสังเกตเลยว่าไม่มีรอยคราบน้ำมัน ไม่มีรอยรั่วรอยเลอะของน้ำมันให้เห็นกันเลยนะคะ ดูได้ทุกจุดเลยรอยมาร์กแต้มสีอะไร ถือว่า maintenance มาได้สมบูรณ์ครบถ้วนจริงๆค่ะ คานกันชนต่างๆนะคะ ฝากระโปรงอะมาดูกันที่หัวน็อตแก้มข้างก่อน เดิมๆแบบนี้เลย คานกันชนด้านหน้านะคะ รูอะไหล่น็อตทุกชิ้นเนี่ยยังคมๆกันเลยนะ มาให้ดูสวยๆแบบนี้เลย อ่าเป็นยังไงบ้างคะ จากที่พี่ๆเห็นในกล้องเหมือนมาดูด้วยตาตัวเองไหม ไปต่อกันนะคะ ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ ไปยันฝากระโปรงเลยนะ นี่ฝากระโปรงเดิมนะคะ ซีลเดิมเอาเล็บจิกเข้าอยู่ค่ะพี่ๆ การันตีได้เลยว่าได้ของเดิมจากโรงงานแน่นอน ด้วยสีและสวยแบบนี้นะ ผิวเนียนๆอะไหล่เดิมวัสดุเดิมอย่างเงี้ย confirm ว่าของดีจริงค่ะ สัญลักษณ์ต่างๆนะ ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มอกหรือว่าเรื่องระบบแอร์นะคะ ยังอยู่ครบค่ะ รูน็อตหัวน็อตต่างๆ ยังอยู่คมๆ สวยๆ แบบนี้เลย อ่าการันตีนะคะ เรื่องความปลอดภัยและความมั่นใจว่าพี่ได้ของดีแน่นอน เพราะว่าทางเพชรยนต์เราเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยกลับสีค่ะ นี่ที่พี่ๆจะได้ไปคือสีเดิมจากโรงงานเลยนะ ตรงตัวรุ่นเลย ก็จบกันไปคร่าวๆแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะสั้นๆนะคะ ตามสไตล์ของมิกกี้เองนะ อ่าพี่ๆคงอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ รถตัวนี้นะคะ Toyota Fortuner นะ สองจุดแปด วี นะคะ ขับ โฟร์ wheel drive นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถจดปี สิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์เนี่ยก็อยู่ที่แสนต้นๆเอง ทางเรานะคะมีโปรโมชั่นผ่อนสบายๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นถูกๆเลยที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นค่ะพี่ๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามหรือปรึกษาเพิ่มเติมกับมิกกี้ได้เลยนะ มิกกี้พร้อมยินดีให้การบริการค่ะ อ่า วันนี้เราก็ลากันไปกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ จะพาไปดูคันไหนต่อ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ